แค่ 7 วันหลังชัยชนะสำคัญ ไก่พัง สิงห์วิวสำหรับหลายคนคือทีมแห่งฤดูกาลที่กำลังแซงทั้งเชลซี นิวคาสเซิล ไบรตัน แมนยู และสเปอร์จบสูงถึงที่ 4 Aston Villa is probably and potentially the most improved team of the season. Only Arsenal, Liverpool and Manchester City hold a better record. แต่สัปดาห์ก่อนทีมอันดับ 4 โดนไก่ขาวจิกไป 4 goals.
ปาบสาเปิดเข้ามาแล้วจิ้มเรียบร้อยครับโอ้แมดิสันครับ ขึ้นนำไปก่อนครับสเปอร์ครับ1-0แต่ได้จังหวะนี้ครับซอนหลุดขึ้นมาซอนเลือกไหลมาแล้วแบรนแดนจอห์นสัน 2-0 เลยครับ โอ้โหมาทีมาเป็นชุดครับสเปอร์
But sensational Spurs scored 4 against the fourth best team in England away from home. Oh!
ครูเซฟสกี้มาได้ให้ใครไหลมาแล้วซอนยิงซะเลยครับโอ้โหรออยู่นานว่าเพื่อนไม่ส่งสักทีครับตอนนี้เต็มข้อครับ 3-0 มาให้ซอนหลุดขึ้นมาอีกแล้วซอนเปิดย้อนมายิงเวเนอร์เรียบร้อยครับโอ้โห 4-0 ครับดุดันจริงๆครับธนวัฒน์สเปอร์
Just 7 days after came a surprising disaster. แค่ 7 วันหลังชัยชนะสำคัญ ไก่พัง
วินสันมองแล้วเปิดมาหามูนิสก็ลงพื้นแล้วซัดลูกนี้ 1-0 ที่ฟูแล่มขึ้นนำเลยครับโอ้โหไปเองออกมาให้กับคาสตานได้กระแทกที่เปลี่ยนทางโอ้โห 2-0 ของทางลูกคิดเลยครับโอ้โหเกิดมาทางเสาสองขวงของทางฝั่งเลือกที่โดนเสาซ้ำได้ครับโอ้โหโอ้แล้วเป็นมูนิสครับที่มาซ้ำได้
พี่น้องถ้าไก่สเปอร์ชนะที่ 4 ได้ 4-0 แล้วก็แพ้ทีมอันดับ 12 ได้ 0-3 Now the race for 4, 5, 6 is as fun as the run for
ChampJudPai
ChampJudPai
ChampJudPai.
การลุ้น 4-5-6 สนุกเท่าการลุ้นแชมป์ ถ้ามันเกิดกับสเปอร์ได้ ถ้าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ที่อยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพสามารถบุกยันเชลซีที่มีมูลค่าทีมมากกว่าเกือบ 5 เท่าในเวลา 91 นาทีได้ Nothing is impossible. Top can fall and the fail can also prevail. ทุ่มไม่สุดใจยังมีวินัยแชมป์จัดไปเป็นกำลังใจ และพุธนี้มีข้อมูลลับเกาหลีก่อนเจอไทย ถ้าเราอยากได้อะไรมากกว่าแค่ได้ไปบอลโลก พุธนี้ 18.00 เจอกันที่นี่ช่องแชมป์จัดไป แชมป์จับใหม่ <laughs> ฮ่าฮ่า